สวัสดีครับ ผมชาคริต เซรามันนะครับผมตอนนี้เรียนอยู่สำนักวิชาการจัดการสาขาบริหารธุรกิจปีที่ 4 แล้วครับ ผมก็เป็น CEO ของบริษัท Grand SP สยามจำกัดครับ ที่ทำในเรื่องของ Agri และก็ Food ครับและที่ทำแบรนด์ด้วยคือแบรนด์ SVARIEST เป็นแบรนด์ผงเครื่องเทศปรุงสำเร็จที่ผสมผสานเครื่องเทศมากกว่า 12 ชนิดเข้ามารวมกันจนกลายเป็นผงเครื่องเทศที่สามารถทำได้มากกว่า 4 เมนูใน1ซองครับผม ผมได้เริ่มเรียน business ช่วงตั้งแต่ม.4 ม.5 ทำให้มีความชื่นชอบ แล้วก็ฝึกในเรื่องนี้มาตลอดอะไรเงี้ยครับ ตอนปี 1 ก็เลยได้เข้าร่วมกับโครงการของ MFii ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ที่อยู่ปี 4 แล้วครับ ที่เราเรียนมามันคือทฤษฎีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือของจริง ซึ่งมันไม่เหมือนกันหรอกครับ บางเรื่องมันไม่สามารถใช้ทฤษฎีเอามาอธิบายทุกอย่างได้ แต่ว่าพอเราทำจริง ๆ เราต้องปรับให้ได้ว่ามันควรจะทำยังไงยืดหยุ่นได้ไหม หรือว่าจะปรับยังไงให้มันตรงกับ strategy ให้เข้าถึงลูกค้ายังไงที่ไม่ใช่แค่เรียนแค่ในห้องนะครับ ตอนช่วงอยู่ปีหนึ่งนะครับก็ MFii เนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลเรื่องโครงการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องของสตาร์ทอัพเรื่องของประกวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็มีประชาสัมพันธ์ไปทางสาขาที่เรียนแล้วก็ผ่านอีเมลอะไรอย่างนี้ครับเราก็เลยได้สารมาว่าเอ้ยเขามีเปิดตอนนั้นโครงการแรกที่ลงเนี่ยคือ Startup Thailand League ตอนปี 2023 เราก็เลยสนใจแต่ตอนนั้นก็เลยลองเข้ามาคุยในห้อง 307นะครับ เราเรียนธุรกิจนะครับเราก็รู้สึกว่าสตาร์ทอัพก็คือธุรกิจเราก็อยากทำตัวนี้ขึ้นมา มันก็เป็น challenge ที่ดี เพราะว่าช่วงปีหนึ่งเราก็ยังมีโอกาสในการลองอะไรใหม่ๆก็เลยอยากลองด้วยอะไรเงี้ยครับ น่าจะตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าร่วมโครงการเลยครับก็คือตั้งแต่ Startup Thailand League ตอนปี 2023 นะครับก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดรอบประเทศนะครับ แต่ว่าติด 1 ใน 14 ทีม ได้เงินประมาณ 25,000 ในการพัฒนาต้นแบบ ตอนนั้นก็ที่เราไปเสนอเนี่ยมันเป็นแค่ผงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราทำปุ๊บเนี่ยเราเอาเงินตรงนั้นมาต่อยอดทำเพิ่มไปอีก ผ่านไปสัก2เดือนแล้วก็ไปเข้าร่วม UBI ก็ติดอีก แต่ว่าทุกที่ติดเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะก็มันก็จะต้องมีแบบว่า KPI มีอะไรที่เราต้องทำซึ่งมันเลยเป็นตัวกรอบที่มาทำให้เราอะเดินได้ flow ทาง business มากกว่า ก็จุดที่ประทับใจน่าจะเป็นตอนที่เข้าโครงการเรื่อยๆเนี่ยมันเลยมีจุดเปลี่ยนเพราะเวลากรรมการเขาแนะนำเรามาแล้วก็เห็นมุมมองหนึ่งของ business ว่าเออความจริงเราก็มี potential ในการไปทางนี้นะมีความต้องการด้านนี้อยู่นะที่เรามองไม่เคยเห็นว่านี่คือกลุ่มลูกค้าของเราการทำงานร่วมกันของทีมที่เป็นนักศึกษาด้วยกัน แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาบ้างแล้วก็ MFii ด้วย ใช่ครับ ผมจำได้ว่าก่อนที่ติดรอบภาคของสตาร์ทอัพเนี่ยได้ไปใช้ห้อง Food Maker Space นะครับ ห้องนี้ใช้บ่อยมาก ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเหมือนจองเสร็จแล้วก็ให้นักศึกษาเข้าไปทำกับทำอาหารได้ เราจองทั้งห้องที่เป็นส่วนของ food แล้วก็ส่วนที่เป็นคาเฟ่เนาะเพื่อว่าทำเสร็จแล้วก็ให้คนมาชิมเก็บผล validate เก็บจริงๆเลยแล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างครบครับ แล้วก็ฟรีด้วย มันเหมาะกับการเริ่มต้นธุรกิจจริงๆนะครับ เขาก็มีหลายส่วนเนาะ <laughs> มันจะมีส่วนข้างบนที่เป็น Food Innopolis เนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็น IP หรือเปล่าใช่ไหมครับ มี co-working ด้วยห้องนี้ก็ co-working นะครับ มันดีทุกอย่างเลยครับ อันไหน match กับธุรกิจได้ก็ match ได้อย่างผมผมชอบ Food Maker Space อยู่แล้ว เพราะว่าผมทำเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีห้อง 3D Print ข้างล่างด้วยอีกเพิ่มต้นแบบได้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างชอบหมดเลย จะบอกว่าทุกด้านก็เป็นไปได้เลยครับ เพราะว่าเวลา MFii หาคนมาเนี่ยเขาจะหา 2 ส่วน ส่วนที่เป็นเทคนิคกับส่วนที่เป็นส่วน business model ในการทำแผนธุรกิจในการทำตัวโมเดลขึ้นมาว่าเราควรทำธุรกิจยังไง ช่องทางรายได้ของเราควรเป็นยังไง เพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนเนาะและอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะเอาอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเข้ามาหมดเลย1ถึง100อ่ะค่อนข้างที่จะครบหมดเลยตั้งแต่คำแนะนำในการสร้างโรงงานคำแนะนำการเปลี่ยน packaging คำแนะนำเรื่องการเก็บ shelf life เขามีการตรวจเชื้อให้อีกด้วยว่าคุณภาพโอเคไหมประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือ MFii เป็นตัวกลางในการติดต่อกับอาจารย์ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่สำนัก ตอนนี้เรามีทำตัวเครื่องเทศใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีเม็ดฟู่ในอนาคตเนี่ยเราก็อยากต่อยอดสิ่งที่เราทำในสตาร์ทอัพเราอยากเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ทั้งความต้องการของกลุ่มลูกค้า และเรื่องของ sustainable ให้ได้ครับผม เพราะว่าเราก็เรียน business มาเนาะเราจะเห็นค่อนข้างชัดในเรื่องของ SDG ทั้งหลายแหล่ว่าเป็นปัญหาจริงๆแล้วอยากจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ด้วย เริ่มต้นอาจจะยากครับผม แต่ว่าสิ่งที่ง่ายคือเรามีหน่วยงานสนับสนุนนะครับ เราจะไม่เหนื่อยคนเดียวหรอกครับ <laughs> มีคนร่วมทางเราไปอีกเยอะครับ แล้วก็ไม่ต้องท้อครับ สู้ครับ ผมก็เดินอยู่ ครับผม ครับขอบคุณครับ
อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้นำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจแม่ฟ้าหลวงก็โดดเด่นในเรื่องของอุตสาหกรรมความงามและก็สุขภาพนะคะเราก็เลยเน้นในเรื่องของที่จะเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์ด้านนี้เพราะเนื่องจากเรามีงานวิจัยนะคะหรือนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ cosmetic เยอะมากแล้วก็มีสำนักวิชาที่เปิดสอนวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรงที่ผ่านมานะคะเราก็มีการให้บริการทั้งในเรื่องของการบ่มเพาะธุรกิจการพัฒนาศักยภาพของเทคโนโลยีแม้กระทั่งพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการร่วมกับมหาวิทยาลัยนะคะอย่างเคสของน้องนักศึกษาก็จะมีบริษัทแกรนด์เอสพีสยามนะคะที่เป็นเด็กนักศึกษาของสำนักวิชาการจัดการนะคะก็ได้มีแนวคิดในการที่จะนำสมุนไพรในท้องถิ่นนะมาทำเป็นผงเครื่องปรุงนะคะส่วนในเรื่องของเครื่องสำอางนะคะก็จะมีนักศึกษาอีกท่านหนึ่งน้องมิเกลนะคะอันนี้ก็มีผลงานโดดเด่นสามารถที่จะคว้าเงินจากกองทุนหลายๆที่ทั้งเทสฟันนะคะทั้งของ P1 P2 ของอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจคิดว่าอีกไม่นานก็คงจะจดทะเบียนบริษัทค่ะ